สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมแล้วก็เด่นเกม เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำยิงปลากัน วันนี้ช่างเด่นกับช่างเกมเอาปืนยิงปลามาส่ง แล้วก็อุปกรณ์พวกยิงปลาบนบกอะไรทั้งหลายแหละ อันนี้ก็จะเป็น ของที่ช่างเกมกับช่างเด่นเอามาส่งนะครับ จะเป็น ฉมวกยิงปลาบนบกนะครับ จะเป็น ฉมวกแบบติดตูนเล็งนะครับ นี่จะเป็นทั้งสีดำแล้วก็สีลายไม้นะครับทำสีจะเป็นไม้ประดู่มีทั้งกำคอและมือสอดนะครับ ใส่ปีกสวยๆทั้งหมดนะฮะ ปีกจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย โอเค เอาของลงเรียบร้อยแล้วเราก็ไปหาปลากันต่อจัดไป ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ หมายที่จะดำก็จะเป็น ฝายบ้านบุหัวช้างใต้เขื่อนลำพะเพิงข้างบนจะเป็นเขื่อน ตรงนี้จะเป็นสะพานบ้านบุหัวช้างนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะครับเดี๋ยวช่างเด่นจะ เอาปืนยิงปลาบนบกไป รอยิงข้างบน ส่วนผมกับช่างเกมเดี๋ยวดำยิง จัดไป
ยังหนักเลย เสือแต่เสือไม่ลง ไม่ใส่ ก้อนละโลไปเลย หนักก็ดี ไอ้ก้อนละโลน่ะ เอาก้อนละครึ่งโลไปสแปร์ โลมันเหมือนน่ะเบา
ไปครับช่างเกมดูนะครับ ดำลงไปแล้ว เดี๋ยวเราดำดูน้ำกันก่อนนะครับว่า น้ำใสไหมเดี๋ยวจะดำ ตรงใต้ต้นไม้แถวนี้นะ จัดไปครับ วันนี้น้ำใสมากครับ จัดไปครับพี่น้อง เจอจนได้ครับปลากรายครับ พุ่งมาเลยครับตัวนี้เจ้า ตัวแรกมาแล้วเกม สวยงามครับ พุ่งมาแบบจวดเลยเห็นมาแต่ไกลเลย จัดไป มาแล้วนะครับปลาตัวแรกก็จะเป็นปลากรายนะครับ เจอแล้วนะครับลุยกันต่อไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันเด้อ ยาวไปยาวไป ครับช่างเกมได้ ปลาเหี้ยมานะครับได้ปลาเหี้ย <laughs> ไม่รู้ใครยิง ขาดอยู่ตายนะครับเป็นถวายใหญ่ ยกขึ้นได้ ยกขึ้นโอ้ยลอย
โอ้โห
อย่างใหญ่
7-8 โลนะ
7-8 โลได้ด้วยตัวเลย นอนตายอยู่
เออผมเห็นอะไรขาวๆวะ
<laughs> เอาไปเลยเอาไปทำปลาอึบ ไปทำปลาส้ม ได้อยู่ได้อยู่จัดไปมันยังไม่อืดเลย ถ้ามันลอยขึ้นมาแล้วมันจะเน่าแล้วแต่นี่มันยังตายเพิ่งตายใหม่มันยังจมอยู่ใต้น้ำอยู่แค่เกมดำไปเจอเอานะ เอาไปกินได้นะครับจัดไปครับกลับแล้วพี่น้องไป ไม่ค่อยเจอปลาเลยวันนี้ เดี๋ยวไปดูผลการบนฝั่งนะพอได้เล่นน้ำสัก 2-3 ชั่วโมง น้ำใสๆบรรยากาศใต้น้ำสวยๆลุย โอ้โห ดูสวายครับพี่น้อง ผลงานรวมวันนี้นะครับ ปลาสวาย ใครรู้ครับยิงครับขาดนะ ใครที่ยิงปลาแล้วขาดจะแสดงตัวด้วยนะครับ <laughs> คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำปลาเขาเรียกอะไรปลาส้มปลาอึบปลาเด็ดเหมือนปลาไอเหมือนปลาร้า ไอเอาไว้ทอดได้นะครับเพราะว่าปลามันยังไม่เน่า มันเพิ่งตายถ้ามันเน่ามันจะลอยขึ้นแล้ว แล้วก็ผมได้ปลากรายตัวเดียว ช่างเกมได้2 แต้มครับชะโด1แล้วก็ ปลาเพี้ย1ช่างเด่นตะเพียน1โอ้ตะเพียนตัวใหญ่เหรอ โอ้ยมาได้ไงวะเนี่ย
ไม่ต้องหามดแดงยากเลยเนี่ย
โอ้โหวันนี้ไม่เหี้ยวนะฮะผลงานตามนี้ครับพี่น้อง อ๋อ นานๆนะได้มาลงน้ำดำน้ำยิงปลา ก็ถือว่าไม่เหี้ยวนะครับได้ปลาไปลาบกันอยู่ จัดไปครับเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวไปลาบปลาอันนี้กินดีกว่าผมชอบ อยากกินลาบปลาเพี้ยหากินยากแถวนี้ เดี๋ยวปลากายนี่เดี๋ยวให้เกมมันไปเบื่อแล้วปลากายยิงบกได้เยอะแล้ว <laughs> จัดไปพี่น้อง แต่ปลา สวายบิ๊กไวตัวนี้เดี๋ยวให้ปาจี้ไปทำ
ทำส้มตำ
เดี๋ยวแบ่งกันเบิดโคตร <laughs> ตัวมันใหญ่
บ้านละตอนละบ้านละตอนตอนตอน
เดี๋ยวให้ปาจี้
ตำส้มตำ
ใส่รถเข็นไปเลย ทำแล้วก็แบ่งกัน ญาติพี่น้องหลายก็แบ่งกันหลายหลายนี่แหละ
มึงนะไอ้เล่น
ไป <laughs> ปลากายกับปลาตะเพียนเดี๋ยวให้ช่างเกมเอาไป ถังก็ไม่เอามา พอดีมาส่งปืนแต่เลยปืนเต็มรถก็เลยไม่ได้เอาถังน้ำใส่ปลามา เหลือปลาอยู่นี่ชะโดกับปลา เพี้ยเดี๋ยวพอดีเลยเดี๋ยวผมลาบปลาเพี้ยนะพี่น้องจัดไปครับวันนี้ลาบปลาเพี้ยกิน ปลาไอ้นี่เขาเรียกปลาเพี้ยนะ หอมแดงมาแล้วครับหอมแดงมาแล้วครับ <laughs> อันนี้นะครับปลาเพี้ยนะครับมันจะเป็นปลาที่มันมีขี้เพี้ยมันขมนะครับทางเหนือเขาเลยเรียกปลาเพี้ยนะปลาชนิดนี้ลาบอร่อยนะฮะ บางที่เขาเรียกปลาอีกำบางที่ก็เรียกอีตูบางที่ก็เรียกปลากระดำหลายชื่อ จัดไปครับ ขี้เพี้ยมันเหลืออยู่แค่นี้ ต้มเพี้ยมันเลย10 บาทนะมั้งขวด รีบมาเด้อ เรียบร้อยครับ2เมนู ลาบปลาเพี้ยวันนี้ว่าจะลาบปลาเหนียวลาบขมซะหน่อย ขี้เพี้ยมันแตกหมดเลยช่างเกมยิงแตกหมดนะก็เลยลาบเป็นลาบเปรี้ยวลาบอีสานแล้วกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้มก้างกับต้มหัวมันแล้วมีไข่ด้วยนะ จัดไปครับเมนูนี้แจ๋ว มาครับคราวนี้เรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราคอยนะเราไปหาปลามาเราก็ต้องกินปลานะครับ วันนี้ลาบปลาไปกินปลากับน้องพอดแล้วก็น้องบอสนะครับ มาลาบปลา มาพี่น้องซัดด้วยกันนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ต้มร้อนๆนี่โอ้ไข่มันเนี่ย เอาไข่มันครับ โอ้พอจะหน่อยนึงนะ
โอเค
<laughs> ของแท้ของแท้ไข่ปลา อร่อย แล้ว อ่ะ ลองดู อร่อยไหม
อร่อย
ครับสวย นี่แหละครับนี่เขาบอกว่า หาเองทำเองกินเอง
อร่อยอร่อยเอง
อร่อยเอง
แก้ว
เรียบร้อยพอดีกับข้าวแม่
มันต่างความไม่คอ
ฮะ